แกงปลาทะเลแบบบ้านๆเฮาจ้ะ มีปลาตาโตแล้วก็มีปลา ปลาหนังไอ แกง แกงแบบบ้านๆเฮาจ้ะ แกงปลาทะเลแบบบ้านบ้านนอก รอให้น้ำเดือดก่อนเด้อจ้ะ หม้อเดือดแล้วจ้า ใส่ผักลงไปเลยเนี่ยผักอีลุ่มเฮา แกงแบบบ้านๆเฮาเด้อจ้ะแกงปลาทะเล แบบบ้านนอก ใส่น้ำปลาแดก ใส่ผงนัวใส่ปรุงคือบ้านเฮาล่ะพี่น้อง ใส่พริกบ่หลายเด้อยายกานย้านเผ็ด ใส่พริกอยู่แต่หั้งใส่บ่หลายนี่พริก เพราะว่าแกงบักลุ่มมันต้องบ่ต้องเผ็ดเนาะจ้ะ มันสุกกันเด้อเราจั่งมาเบิ่ง แกงปลาทะเล ส่วนมากก็สิบ่ได้กินดอกปลาทะ ก็สิกินตั้งแต่อั่น บักลุ่มนั่นล่ะ รอให้เดือดก่อนเด้อพี่น้อง ปลาคังลายเด้อนี่ตัวนี้สองตัวนี้ปลาคังลาย มันจะแข็งแข็ง คนจั่งใดมันก็บ่เปื่อยดอกจ้ะปลาคังลาย หม้อเดือดดีแล้วพี่น้อง ปลาทะเลปลาข้างไร่ตัวนี้มันเป็นอัน มันเป็นปลาแบบนี้เด้อจ้ะมันมันสุกแล้วแหละ แต่ว่ามันเหือน มันบ่เปื่อยง่าย มันแข็งอือใส่ผักอีตู่ลงไป ปลาข้างไร่นี่ นี่ตัวนี้ คนจั่งใดก็บ่เปื่อยดอกนี่ คือกันกับอัน งูสิงแหละ ผู้ใดเคยกินงูสิง <laughs> ยายกานตอนน้อยๆจะไปให้ อีพ่อพาไปให้กินเรื่อยเด้องูสิง เนี่ย <laughs> เนื้อคือกันล่ะกับงูสิง มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันจ้ะ แกงบักรุมเฮาก็ได้ที่แล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวยายกานให้รอให้หม้อเดือดอีกรอบหนึ่งก่อนยายกานก็สิกินละจ้า ขอบคุณค่ะ แกงปลาทะเล ใส่มะรุม แกงแบบบ้านๆเฮาจ้ะ แกงใส่น้ำปลาร้าซดน้ำ ฝนตกปล่อยๆ ฝนตกเบิดมื้อจ้ะพี่น้องสองสามมื้อแล้ว มื้อเช้าไปเบิ่งเห็ด เห็ดบ่ออกเด้อจ้า ฝนมันตกหนัก เห็ดบ่ออก เฮาก็เลยมากินนั่นแกงปลาทะเล แกงแบบบ้านๆเฮา แกงใส่บักรุม บ้านเฮาก็เอิ้นผักอีหุ่ม หมากผักอีหุ่มเนาะ ทางบ้านนอกก็หมากมะรุม ขอบคุณหลายๆจ้า